บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ขอความสันติสุข จงมีต่อบัณฑิตทุกท่าน ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกคน ที่สำเร็จการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ได้ศึกษาเราเรียนมาด้วยความมานะอดทน เป็นเวลาที่ยาวนาน ซึ่งได้ลงทุนลงแรงไปมาก ทั้งทุนจากผู้ปกครอง หรือแหล่งทุนอื่นๆที่เป็นของรัฐ อันมาจากภาษีของประชาชน โดยเฉพาะ การเรียนระดับอุดมศึกษา เนื่องจาก มีส่วนสำคัญในการพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ซึ่งที่ผ่านมา อาจารย์และนักวิชาการ ได้พยายามพัฒนางาน วิชาการในสาขาต่างๆวิธีการและกระบวนการ ที่บรรดาอาจารย์ และนักวิชาการต้องการคือ การผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ คือมีความสามารถในการพัฒนาสังคม ให้มีความสมดุลและเป็นธรรม คือเน้นความสำคัญทางธรรมและทางโลก ทั้งจิตวิญญาณและทางวัตถุ ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ และการเอาใจใส่ช่วยเหลือ ในความยากจนของประชาชนและผู้ด้อยโอกาส การให้ความสำคัญกับครอบครัวและสังคม ส่วนตัวและส่วนรวม ที่สำคัญ บัณฑิต ที่ต้องเสียสละเพราะต้องทำงานกับประชาชนซึ่งอยู่ในฐานะ ที่ยังมีโอกาสน้อยในสังคม และในสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรมโดยเฉพาะความเสื่อมทั้งด้านคุณธรรมและจริยธรรม ดังนั้น ขอให้บัณฑิตทุกคน มีความภูมิใจในฐานะที่เราเป็นบุคคล ที่มีคุณประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ และใช้ความรู้ความสามารถที่เรียนมาอย่างเต็มที่ ซึ่งยังมีภารกิจอีกมากมายที่บัณฑิตต้องค้นคว้าหาความรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพ ชีวิตที่มีความสมดุลและเป็นธรรม คือพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของประชาชน และการยกระดับทางเศรษฐกิจของประชาชนให้ดีขึ้น การสำเร็จ การศึกษาเป็นบัณฑิตนั้น ถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตของการทำงาน ซึ่งจะพบว่า ยากกว่าการเรียนโดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน ที่บัณฑิตทุกคนนอกจากมีความรู้ที่ได้เรียนมา บัณฑิตยังต้องใช้ความรู้นั้นได้ และใช้เป็น คือใช้ให้เป็นประโยชน์ โดยต้องใช้ให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่นจึงจะเรียกว่าเรามีประโยชน์ ที่สำคัญคือ ต้องสามารถค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม และปรับ ใช้ให้เหมาะสมตลอดเวลา ดังนั้น จึงต้องตื่นตัวในการประเมินตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้เห็นว่าตนเองต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ด้วยวิธีการใด รวมทั้งต้องมีศิลปะในการนำความรู้นั้น มาใช้งานให้เหมาะสมกับสภาวะการอย่างสมดุล หวังว่า บัณฑิตรุ่นนี้ สามารถรักษา ความดี ดังเช่นกับบัณฑิต รุ่นก่อนๆที่ผ่านมา และ คาดว่า จะพัฒนาให้ดีขึ้น ขอฝากว่าการแสดงออกของท่านไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ ของชื่อเสียงของท่าน ของวงตระกูลแต่ยังมีผลต่อสถาบัน คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยเฉพาะ กับบัณฑิตรุ่นน้องต่อต่อไปด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวัง ปฏิบัติหน้าที่การงานเพื่อพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ